ฟังทั้งหมดได้เรื่องอะไร ได้เรื่องอะไร ทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องให้ใครถามไม่ต้องให้ ถามเฉยๆว่าได้เรื่องอะไร ฟังทั้งหมดคุณได้เรื่องอะไร แต่ถ้าคุณฟังไม่เป็นเนี่ยคุณจะได้เยอะ ถ้าคุณฟังเป็นคุณจะได้แค่เรื่องเดียว สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ ถ้าคุณฟังเป็นเนี่ยคุณได้อันเนี้ยคุณไม่ต้องไปสนใจรายละเอียดเยอะ แต่สนใจว่ามันสังเกตการเกิดและดับว่ามันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจิตจะสบายเลยแต่คุณพยายามจะจำพยายามจะรู้สึกพยายามจะอินเข้าไปเนี่ยคุณจะได้เยอะ แต่คุณไม่ได้เลยสักอย่าง ถ้าคุณฟังเป็นเนี่ย จะมานั่งฟังอ่ะ ให้ท่านว่าอะไรไปแต่จิตเราอ่ะจะดูการเกิดดับของมัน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 เท่านั้นแหละ ไม่ได้อึดอัดอะไรเลย แต่ว่าโอ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นโอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะ กำลังแนะนำว่าเวลาเราเจอสภาวะธรรมทั้งหลายมันมาแบบนี้นะดูมันไปเป็นแบบนี้พอ ให้ชื่อมันสองอย่างพอ มันเกิดมันดับมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับแค่นี้ คุณจะโล่งเลย แต่คุณพยายามจะตามเนื้อเรื่อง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 คุณก็จะไหลเข้าไปในเนื้อเรื่อง คุณตั้งสติให้มันเป็นไง เห็นไหมถ้าเราตั้งสติเป็นเนี่ยฟังมันทุกอย่างเป็นชั่วโมงก็ฟังได้สบายเลยเห็นได้สองเรื่อง เรื่องเกิดและเรื่องดับ เนี่ยอย่างเนี้ย เพราะรายละเอียดทั้งหมดแหละ ฟังเพื่อวางมัน แล้วทำยังไงให้มันวาง ก็ต้องสอนให้เห็นว่าสิ่งนี้เกิดสิ่งหายสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้หายสิ่งนี้เกิดสิ่งหายแล้วมันก็วางหมดแหละ จะเป็นรูปธรรมนามธรรมจะเป็นอะไรช่างหัวมันเถอะ แต่ทำฟังแล้วให้จิตมันวางเนี่ยต้องฟังประเภทนี้ เขาด่ามาก็เห็นมันเกิดแล้วก็หาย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 แค่นี้ ใช่ไหม มันจะสบายมากๆเลยถ้าฟังไปเนี่ย เพราะตอนก่อนถ้าเราฟังไม่เป็นเราจะไปจับประเด็นนั่นจับประเด็นนี่จับประเด็นนู่นเอามาเป็นความรู้ของเราเป็นประสบการณ์ของเราโอ้เยอะแยะมันจะยุ่ง นะ เนี่ยวิธีการหัด หัดรู้สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับหัดรู้แบบนี้ เอาทุกเรื่องเลย ฉันไม่รู้ว่าคุณจะว่าอะไรก็ช่างแต่ฉันจะว่าคุณเกิดแล้วคุณหาย ไอ้เจ้าเกิดเจ้าดับมาแล้ว อย่างเสียงเกิดเสียงดับ ความคิดเกิดความคิดดับ แค่นี้พอ โล่งหรือยังแค่นี้พอ ใช่ไหมถ้าคุณศึกษาแล้วคุณจับประเด็นมันได้พวกเรามีสมาธิว่า คุณจะมาจะให้การปรุงแต่งทั้งหมดมันมาแบบไหนก็ช่างมันเถอะ แต่ฉันจะรู้คุณไปแบบเนี้ย เข้าใจป่ะ คุณจะมาแบบไหนเชิญคุณเลย ตามแต่ฉันน่ะสิทธิของฉันน่ะจิตฉันจะรู้คุณไปแบบเนี้ย ฉันไม่สนว่าคุณจะมาแบบไหนแต่ฉันจะรู้คุณไปแบบเนี้ย มันจะสบายกว่ากันน่ะ กว่าจะเฮ้ยเขาทำไมเขามาแบบนั้นวะเขาน่าจะมาแบบนู้นนะน่าจะเป็นอย่างนี้นะน่าจะเอาอย่างนั้นน่าจะเอานี้นะโอ้โห แต่ว่า ไง คุณจะมาแบบไหนก็มาเลยฉันจะรู้คุณไปแบบเนี้ย เพราะฉันรู้แบบนี้แล้วจิตฉันเบาสบายอ่ะฉันรู้แบบนั้นจิตฉันหนักวุ่นวายอ่ะจะเอาทำไมอ่ะ รู้อะไรก็ได้ทำให้จิตมันเบามันสบายอ่ะรู้ไปเลย รู้อะไรก็ได้ทำให้จิตมันหลุดมันพ้นเอาไปเลย รู้แล้วจิตไม่หลุดพ้นอย่าไปรู้มัน แต่เนี้ยตัดสินใจง่ายๆแค่เนี้ย เรื่องมันไม่เยอะเลยนะ อยู่ที่ ถ้าเราไปรู้อย่างนั้นแล้วมันวุ่นมันวาย มันยุ่งมันยากมันไม่หลุดไม่พ้นเอ้าอะไรอะที่มันทำให้รู้แล้วหลุดพ้นแล้วก็จับประเด็นการรู้แล้วหลุดพ้นใส่ไปสิ ใช่ไหมฝึกให้จิตหลุดพ้นนะ ไม่ใช่จิตให้จิตพัวพันอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วข้อมูลอะไรทำให้จิตหลุดพ้นอ๋อสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับนี่เองเป็นข้อมูลให้จิตหลุดพ้นจากอารมณ์ใช่ไหม แล้วก็จับประเด็นนี้เข้าไป รวบรวมปัญญาทั้งหมดชี้ไปสู่ เป้าหมายอันนี้ให้ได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 ้ทุกขณะทุกวิธีการทั้งภายในทั้งภายนอกไปสู่เรื่องเดียวเลย เพราะเป้าหมายเราคืออันนั้น ฉันไม่ต้องการรู้อะไรมากฉันต้องการรู้ว่า มันหลุดพ้นยังไง ที่เนี่ย แล้วสร้างเหตุให้มันได้ยังไงก็แค่นี้แค่นี้ตรงๆง่ายๆฉันไม่ต้องการรู้อะไรมาอันนี้การบรรลุธรรมที่มันรัดสั้น และมันง่าย ไม่ต้องไปสนใจปฏิจจสมุปบาทไม่ต้องสนใจอริยสัจสี่ไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้สนใจมันเป็นอย่างเนี้ย แล้วมันจะเข้าใจทั้งหมดแหละ นี่วิธีการฟังธรรม ฟังธรรมชาติมันทำ เพราะธรรมชาติมันทำกี่อย่างก็ตามมันจะลงล็อกนี้หมดเลยแล้วก็เอาล็อกนี้เป็นหลัก ใช่ไหม มันก็จะได้ล็อกเนี้ยเป็นหลัก ทีนี้ก็สบายแล้วเลย ใครนั่งด่าแล้วก็ดูมันเกิดหายเกิดหายอยู่นั่นแหละเอาโมโหเขาก็ดูมันเกิดมันหายมันหายอยู่นั่นแหละเอา มันเบื่อก็ดูมันเกิดมันหายอยู่นั่นแหละ เอาเบื่อแล้วหายไปเอามาอีกหายดูทุกอย่างมันเกิดหายให้หมดเลย ทำทุกอย่างให้มันเหมือนกันให้หมดเลยจะมาแบบไหนก็ตามดูมันเหมือนกันหมดเลยจบนี่ เนี่ยเดี๋ยวไปก็ไปนั่งดูมันเกิดหายฝึกซ้อมเนี่ยสำคัญที่เราต้องฝึกซ้อมจิตให้มันรู้อย่างนี้ให้เยอะๆแล้วเดี๋ยวมัน จะมีกำลังในการว่าอะไรมาปั๊บไอ้ความรู้สึกอันนี้มันจะเข้าไปแล้ว มันจะเข้าไปทดแทนที่บอกแล้วไง ว่ามันจะเป็นตัว support ไม่ให้จิตไปเสพอารมณ์ และเป็นตัว support ไม่ให้มันปรุงแต่งมันไอการปรุงแต่งทั้งหลายก็จะมุ่งแต่งไปสู่มุ่งสู่การเห็นการเกิดหายเกิดหายเกิดหายของมันมันก็ไม่เข้ามาหาจิตจิตก็ไม่ออกไปหามัน มันก็จะเห็นความเป็นจริงของมันเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องทุกเรื่องทุกเรื่องแล้วไม่ต้องไปสู้ดูอะไรมาก รู้ว่าทุกเรื่องเป็นอย่างนี้จบง่าย ภาวนาแบบนี้ง่าย และได้ทุกที่ ได้ทุกสถานการณ์